บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด นะครับมิถุนายน หกแปดเสียงแจ้วมาอีกแล้วตอนเช้าๆกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆมาชิก เอฟ ซี ค่ะประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมอ่ะนะครับอ่ะมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นนะครับช่วงช่วงนี้นะครับผมเนาะอ่ะนะครับยังไงวันนี้ขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้กับแนวทางผมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบอดีเต็มที่เหมือนเดิมนะครับเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปัวปังอยู่สำหรับแนวทางฮานอยเนาะรุ่นนี้รุ่นปังกันทุกวันเนี่ยมาชิกปล้ำกันทุกวันเลยนะครับผมอ่ะเหนื่อยก็พักครักเข้าไปต่อได้มาชิกนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะมาชิกผมมีนะครับ แนวทางนะนะครับลาวพัฒนาด้วยนะใครที่ชอบแนวทางลาวพัฒนาอย่าลืมไปติดตามรับชมวันนี้คัดสูตรใหม่โดยมั่นใจกันในทางตัวที่เก่าเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับหรือว่าคัดแล้วถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมไปติดตามรับชมแล้วก็มีไลฟ์สายด่วนนะครับสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับใครชื่นชอบในทางสายด่วนและพัฒนาผมเนาะนะครับอยากให้ผมเน้นผมฟาดให้นะครับอยากให้ผมจับสายไม่นั่งเนี่ยนะแบบแถวเดียวเนี่ยก็เวลาผมไลฟ์สายด่วนนะสิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวมาทักทายพูดคุยกันจะจะเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้นะผมมีแนวทางในธูปกุมารไข่ด้วยนะครับผมอ่าเป็นแนวทางธูปมงคลในมาชิกนะครับถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมไปติดตามรับชมไปขอพรตาไข่กันเพื่อตาไข่จะได้เปิดโชคเปิดดวงให้กับสมาชิกด้วยเนาะนะครับเออนะครับเจอคลิปตาไข่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าสำหรับแนวทางในธูปตาไข่นะมาชิกวันนี้ขออภัยมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันนะนะครับ อ่าวันนี้นะครับผม อ่าสำหรับแนวทางในธูปตาไข่นะนะครับผมจุดอ่าธูปแล้วทีนี้ผมลืมบันทึกภาพนะครับอ่านะครับขอย้ำนะวันนี้นะครับเลขธูปตาไข่ที่ใครได้ไปชมเนี่ยนะครับผมจุดธูปแล้วผมลืมบันทึกภาพนะครับอ่ะนะครับพอธูปหมดเลยเนี่ยผมก็มาดูอ้าวนะครับลืมบันทึกภาพเฉยผมก็เลยนะครับเออเอาตะไคร่มาบังไว้หน่อยนะครับเพื่อจะได้แบบ ไปสักสองสามนาทีเนาะนะครับเออลงคลิปนี่แหละนะครับก็ขออภัยไปด้วยนะครับในความไม่สะดวกนะครับแต่ก็ตามนั้นเลยสำหรับแนวทางในธูปตะไคร่อย่าลืมมาขอพรตะไคร่กันนะครับถือว่าสวยอยู่นะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วก็ไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานไปสู่เป็นทางนี้มาเช็คโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเนาะอันนี้เป็นคำเตือนต้องอ่านทุกครั้ง บี ที แปดสองเจ็ดนะใครจะทัก บ้านเขียวผมนะครับทักได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะครับใครจะไปก่อนห้องเรียนเป็นรุ่นเฮงรุ่นปังกันทั้งสายด่วนด้วยนะนะครับ รัฐบาลไทยได้มาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะนะครับอ่ะมาดูเมื่อวานเลยนะครับ อ่าวันที่สิบนะวันอังคารผมให้หกกับแปด แปดกับหกเทียบเคียงสีน้อยมีน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ วี พี นะครับอ่ากาชาติเมื่อวานเนี่ยหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกกาชาติหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกนี่ศูนย์หกกาชาติชุดนี้ นะครับเมื่อวานนะนะครับหกลงนะครับสำหรับกาชาติเนี่ยนะครับเด้งๆเลยนะกาชาติเมื่อวานนะครับ ศูนย์หกในตัวนี้เลยนะครับ ศูนย์หกหกศูนย์เนาะอันนี้คือกาชาตินะนะอันนี้ฟังเสียงผมอธิบายด้วย นะครับผมไม่หกกับแปดเนาะน้อยกิจอ่ะ อ่าน้อยกิจเนี่ยนะครับสองสามศูนย์หกสี่ สองสามศูนย์หกสี่หกลงนะครับอือหือนะครับผมไม่หกกับแปดนะนะครับสองสามศูนย์ไม่ลงนะครับอ่าแล้วพิเศษอ่ะพิเศษสี่แปดหนึ่งแปดแปดนะพิเศษสี่แปดหนึ่งแปดแปดนะครับวันก่อนก็แปดแปดลงนะครับอ่านะครับวันก่อนในรอบปกติเนาะอันนี้มาพิเศษเอา นะครับแปดแปดนะนะชุดนี้ อ่านะครับเขาจะเบิ้ลไว้โชคดีนะครับมีโอกาสหมดเลยนะมาชิกนะครับผมให้แปดหนึ่งดูดินะครับเข้ามาแปดสองโอ้ยนะ เต็มเดียวเอามาเบิ้ลอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ปกติหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามนะหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามนะครับอ่าผมให้หกกับแปดนะครับไม่ลงนะครับนะครับและ วี พี นะครับ วี พี นะนะครับเก้าห้าสองเจ็ดหก เก้าห้าสองเจ็ดหก มากลับหกเจ็ดชุดนี้เอานะครับนี่เลยนะครับเมื่อวาน นี่นะนะครับ อ่ะได้ขีดเขียวก่อนนะครับขีดเขียวก่อนเนาะ อันนี้มาในตัวเด่นเนาะ อ่าอันนี้มาแปดแปดเบิ้ลชุดนี้ อ่านะครับ แปดเด้งตัวเด่นเนาะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะนะครับปกติไม่ลงนะครับมา วี พี นะหกเจ็ดเจ็ดหก ชุดนี้นะอ่านะครับ ก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับไปโผล่กระชาตินะ โผล่กระชาติอ่านะครับศูนย์หกแล้วก็แปดแปดพิเศษแล้วก็ วี พี นะครับเจ็ดหกหกเจ็ดอ่ะก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสลับเมื่อวานทำเต็มที่แล้วเนาะอ่ะวันนี้ตามกันต่อในสมาชิกสลับในทางฮานอยผมนะ ตามกันต่อนะครับเป็นสูตรเป็นทางนะถือว่าคัดแล้วนะครับผมถือว่าคัดแล้วเด้อนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับมั่นใจคือเก่าเด้อนะครับ น้อย วันนี้นะวันที่อ่าสิบเอ็ดนะ ทับ หกทับ หกแปดเนาะนะครับอย่าลืมไปชมในทางในรูปตะไคร่ด้วยนะนะครับสำหรับในทางในรูปตะไคร่นะครับวันนี้ผม ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับเพราะผมลืมบันทึก นะผมก็เลยทำคลิปให้มันยาวสัก สองสาม นาทีก็เลยภาพปิดไว้หน่อย นะครับไม่ได้มีประสงค์แต่อย่างอื่นแต่อย่างใดนะนะครับปิดไว้ให้มันได้สัก สองสาม นาทีลงคลิปนะนะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมมาดูตัวเด่นนะครับ เด่นไว้ตัวนี้นะวันนี้ ห้ากับเก้านะห้ากับเก้า เก้ากับห้านะจับคู่ได้เลยนะมาเช็คนะครับผม บางทีเข้ามาเป็นคู่นะชอบไหมแบบนี้ห้ากับเก้าเด้อนะครับแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ ขอให้มาขอให้ลงวันนี้นะครับ สอง สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ ห้าสี่นะ อืม ห้าหก นะครับแล้วก็ ห้าเจ็ดเกือบมือตวัดไปแล้วนะครับแล้วก็ เก้าหนึ่งนะ เก้าสองนะครับแล้วก็ เก้าสามนะเบิ้ลนะ ห้าห้า กับเก้าเก้าสลับทางเบิ้ลชอบไหมอ้าวนะครับ เบิ้ลยังไหลอยู่เมื่อวานก็ไหลนะครับเมื่อวันก่อนก็ลงแปดแปด เออนะครับ วันนี้ครับแปดแปดมาอีกนิยมเลยนะครับมาสองวันแล้วนะนะครับเอามาดูตัวนี้นะครับอ่าห้ากับเก้านะนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสลับการห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าสามยังไงขอให้มาในตัวนี้ ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะนี่ นะนะครับช่วงนี้ระวังหกเนาะเผื่อกระดกหัวนะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะนะครับก็จะปลอดภัยสลับซ้ายกระดกหัวดูแล้วกันถ้ามีกำลังนะครับเบิ้ลก็ห้าห้ากับเก้าเก้าสลับในทางเบิ้ลผมเนาะนะครับอ่ะขอโชคที่กันสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามเด่นเด่นสามตัวมีนะครับ หกห้าเจ็ดนะแล้วก็ หนึ่งเก้าสองแล้วก็ สองเก้าสามนะในชุดสามตัวก็สามชุดยี่ที่เก่าชอบไหมชอบแคปเลยนะ นะครับ นะคลิปการแสดงก่อน อ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับในทางฮานอยผมประจำวัน อ่าพุธที่สิบเอ็ดนะครับทางบ่าวทีพารวยทางช่องบ่าวทีพารวยได้ในทางสูตรผมเนาะนะครับห้ากับเก้า เก้ากับอ่าห้านะสลับวันนี้ในทางสูตรได้ห้ากับเก้าเนาะเด่นนะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะเป็นมัดรวมเด้อแต่ว่าในห้องเรียนจะแยกหน่อยให้ นะครับผมถ้าใครจะชมแยกหน่อยก็เวลาผมไลฟ์สายด่วนหรือว่าพี่สมาชิกทักทางแอปเขียวได้เลยเนาะห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดนะ อ่าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามผมเน้นที่ห้าเจ็ดกับเก้าสองวันนี้เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยระวังกระโดดหัวด้วยนะช่วงนี้นะครับถ้าเบิ้ลก็ห้าห้ากับเก้าเก้านะสลับไปหาเบิ้ลนะนะครับชอบไหมเบิ้ลวันนี้นะครับสองวันแล้วเบิ้ลลงเนาะนะครับขอช่วยดีการสามชื่อจากผู้เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มีหกห้าเจ็ด อ่าหนึ่งเก้าสองแล้วก็สองเก้าสามนะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางฮานอยผมวันนี้ยังไงขอให้มาสองที่นั่งสามนั่งเลยเด้อสำหรับรอบนี้จะได้ปุ๊บปุ๊บปังๆกันยังไงขอให้มาในตัวนี้ขอให้มาในตัวเจาะเนาะนะครับเออจะได้แบบสดชื่นกันในมาชิกนะครับได้เย็นนี้มาลุ้นปังกันอย่าลืมนะอย่าลืมไปชมในทางที่ทูปตะไคร่ด้วยนะครับตะไคร่ถือว่ามีพลังนะช่วงนี้นะครับเออนะครับสำหรับทูปตะไคร่นะขออภัยทุกคนไม่สะดวกด้วยวันนี้นะครับพอดีผมเดินบันทึกภาพไว้นะผมก็เลยอ่ะนะครับทำให้มันอ่าคลิปยาวสักสองนาทีสามนาทีก็เลยภาพปิดไว้นะนะครับเออนะครับก็อย่าลืมติดตามชมไปขอพรตะไคร่กันนะครับเปิดช่วยเปิดดวงกับเราด้วยแล้วก็วันนี้มีไลฟ์สายด่วนด้วยนะนะครับสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับไลฟ์สายด่วนแล้วนะจะจะเตรียมแน่นอนสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่จะให้ผมอ่าเน้นให้ฟาดให้สลับเลยวิ่งแล้วก็จับสามีนั่งให้นะนะครับอย่าลืมนะเวลาผมไลฟ์สายด่วนสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับสิบแปดนาฬิกาผมไลฟ์สายด่วนนะครับผมโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมที่ต่อไปสวัสดีครับมันมาครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.